สวัสดีครับ พบกับช่องช่างอ่ำทำเองครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการเช็ค คาปาแคปนะครับของ ไมโครเวฟนะครับ ว่าอาการเสียเป็นยังไง แล้วก็ดีเป็นยังไงครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอในวันนี้ก็คือ หม้อแปลงตัวนี้ครับ ร้อนจีครับควันขึ้นครับผม ก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันขึ้นได้ไงครับ เราก็ทำการแกะแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปครับ ก็ ทำงานสักแป๊บแล้วตัดครับฟิวส์ของนะครับ ฟิวส์ของภาคจ่ายไฟของไมโครเวฟ ตัวนี้ขาดครับ รู้สึกแปลกๆครับผมก็เลย แกะเช็คครับฟิวส์นะครับฟิวส์ข้างในไม่ขาด นะครับ เพราะเราเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะใส่มอเตอร์ไอ้หม้อแปลงตัวใหม่ไปนะครับ ก็ไม่ขาดครับ แต่ไปขาดตัวข้างบน supply ข้างบนครับ ก็ลองแกะออกมาเช็คดูครับ เพราะว่าส่วนมากคาปามันจะไม่ค่อยเสียนะครับ ที่ผมซ่อมมา แต่ครั้งนี้ครับเจอเสียเลยครับผม ก็คือ หลงทางครับ ก็คือเช็ค ว่าคาปาตัวเนี้ยครับ มันช็อตลงโครงไหมนะครับ มันก็ไม่ช็อตครับ นะไม่ช็อต แล้วเผอิญว่าผมชะล่าใจไปหน่อยครับ วัดขั้วตั้งไปที่ย่านโอห์มนะครับ วัดครับนะเข็มขึ้น แล้วก็สลับ ขึ้น ขึ้นนะครับผม ชะล่าใจไปนิดครับผม ลืมครับ ที่ไหนได้ คาปาจริงมันต้องวัดไม่ขึ้นครับผม นะ วัดไม่ขึ้นครับ ดูนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ อันนี้ของใหม่ อันนี้ของเสียนะครับ ของเสีย นะถ้าวัดอย่างเงี้ยครับ วัดสองขั้วอย่างเงี้ย เข็มขึ้นทั้งสองแสดงว่าเสียนะครับผม นะปกติมันต้องไม่ขึ้นว่ามันไม่แตะกันอยู่แล้วครับ วงจรของมัน สัญลักษณ์ของมันไม่แตะกัน มันต้องไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเอาตัวใหม่มาเทียบดูครับ นี่ตัวใหม่นะครับ นะฮะ วัดสลับกันแล้ว ไม่ขึ้นครับนะฮะ ไม่ขึ้น อันนี้ตัวดีนะครับ ตัวนี้ตัวไม่ดีไปดูค่ามันครับ เมื่อกี้คือเราไม่ได้วัดค่ามันด้วยครับ แล้วก็สับสนด้วยครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ตัว วัดค่าตัวเก็บประจุนะครับผม เดี๋ยวเราไปวัดตัวดีก่อนนะครับ ตัวดี ค่ามันก็คือ 0.95 ไมโครครับ วัดดูครับ มาดูครับได้ฮะ 0.96 ไมโครฟารัดครับ นะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปวัดครับ ไปวัดไอตัวไม่ดีครับ ตัวไม่ดีครับ วัดแล้วนะครับ มันขึ้นอย่างนี้ครับ มันคำนวณอยู่ตั้งนานเลยครับ แล้วก็อยู่ๆก็บอกว่า Infinity ครับ ไม่สามารถวัดได้ครับผม เห็นไหมฮะ มันทำให้ผมงงเลยครับ ทีแรกก็คิดว่า เอ้า ทำไมมันวัดค่าไม่ได้ นึกว่ามิเตอร์รวน ก็เลยเอาตัวใหม่มาจับดู มาวัด อ้าว 0.9596 เห็นไหมฮะ ขึ้น แต่มิเตอร์ดี ไอตัวนี้ครับ ช็อตครับผม เอามาเทียบวัดโอห์มดู มันต้องไม่ขึ้นครับทั้งสองขั้วนะครับผม สำหรับใครที่เคยเจอนะครับ เจออาการแบบนี้ หม้อแปลงร้อนนะครับ ร้อน อันนี้ผมเสียบไปสองครั้งครับ เปลี่ยนตรงที่เปลี่ยนฟิวส์แล้ว test ไปสองครั้งครับ ขดลวดดำเลยครับผม ก็เลยไม่กล้าเอาใส่ครับ ไม่กล้าเอาใส่ก็เลยเปลี่ยนมือสองให้ลูกค้าเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ควันขึ้นอีก แล้วก็เปลี่ยนคาปาตัวนี้ครับ หรือว่า cap run หรือว่าคาปานะครับ ไอตัวเนี้ยเอาทิ้งได้เลยครับ นะ หลงอยู่ตั้งนานครับ ก็คิดว่าหม้อแปลงเสียอย่างเดียวกับฟิวส์ครับผม ปรากฏว่าไอตัวนี้เลยครับช็อตครับผม ช็อตรอบ ช็อตข้างในตัวของมันครับ เห็นหน้าตาอย่างนี้ไม่เสียไม่อะไรนะครับ พอวัดขึ้นนะ ต่อไปนี้ถ้าใครเจอครับ วัดขึ้นทั้งสองขั้วแสดงว่าเสียนะครับผม ดูสังเกตดูเข็มครับ เข็มมิเตอร์นะฮะขึ้นทั้งสองข้างเลยครับ ขึ้นไปที่ศูนย์ขึ้นไปที่ศูนย์นะครับทั้งสองข้าง นี่คืออาการที่เสียของมันครับ แล้วก็จะวัดค่าไม่ขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยครั้งแรกในการซ่อมไมโครเวฟครับ ผมเจอนะครับผม ทุกทีไม่เคยเจอนะแบบนี้ ครั้งแรกครับผม ดีเรามีอะไหล่ครับก็เลยมาวัดเทียบดู โอ้โหกว่าจะปิดงานได้ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับไมโครเวฟยี่ห้อ LG ครับผม เปลี่ยนหม้อแปลงเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้แล้วก็จะลอง test นะครับ น่าจะใช้งานได้ปกติครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันช็อตครับผม ไม่ช็อตลงกาวนะ แต่มันช็อตในตัวของมันเองครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับใครที่เจอครับ ก็ลองตรวจเช็คเหมือนที่ผมว่านะครับ คาปานะครับ มันต้องไม่วัดขึ้นทั้งสองข้างนะครับ มันก็จะวัดไม่ได้นั่นเองนะครับผม วัดไม่ขึ้นนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มจะง่ายกว่าครับผม ถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลจะวัดยากครับ นอกจากเราจะมีค่าวัดความต้านไอ้ไม่ใช่ความต้านทานครับ ไอ้คาปานะครับ ตัวเก็บประจุเท่านั้นครับผมถึงจะวัดค่ามันได้ ไอ้ตัวนี้ครับวัดค่าไม่ได้ศูนย์ทำให้ผมงงว่าทำไมวัดไม่ได้ ทุกทีเจอแต่คาปาพัดลม คาปาเครื่องซักผ้า เวลามันเสื่อมปุ๊บเราก็จะวัดแบบตอนนี้ 0.95 เงี้ยวัดมันก็จะเหลือ 0.2 0.1 อะไรเงี้ย เวลาเสื่อมเราก็เปลี่ยน ปรากฏว่านี่มันช็อตครับผม ช็อตวัดไม่ขึ้นครับ เออวัดขึ้น วัดขึ้นแต่ไม่บอกจำนวนไมโครครับผม เป็น infinity หรือว่าศูนย์นะครับ แค่นั้นเองครับผม เนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันนะครับผม ชอบก็กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ